ไม่คิดว่าน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์จะเคยทำแบบนี้กับบอสโจโยมานิน จนบอสโจเองเนี่ยทนไม่ไหว ออกมาโพสต์แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นคะทุกคนคะน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ทำอะไรทำไมบอสโจถึงได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ยังไงเดี๋ยวสาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะสาวไอก็ขอกราบขออภัย FC แฟนคลับแฟนหมอลำด้วยนะ ถ้าหากว่าเสียงสาวไอเป็นเสียงแปลกๆ เสียงไม่ชัดสักเท่าไหร่ เพราะว่าสาวไอเองเพิ่งหายจากอาการไข้หวัดใหญ่ แต่ว่าอยากจะมาอัปเดตผลงานทางด้านหมอลำให้กับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำได้ฟังกันเนาะอ่ะพี่น้องคะมาค่ะพี่น้องคะก่อนที่สาวไอจะไปพูดถึงประเด็นที่สาวไอพูดตอนต้นคลิปเนาะสาวไอขออัปเดตนะคะคิวงานของคณะหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์กันหน่อย ซึ่งวันนี้นะคะ น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เองเป็นคนแชร์นะคะ คิวงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ในเพจฮักแพงวรัญญาภรณ์บอกว่า สวัสดีปีใหม่ไทย ใกล้ที่ไหนอย่ามาลืมแวะ อย่ามาลืมแวะให้กำลังใจกันนะคะ อย่าลืมไปแวะให้กำลังใจน้องเด้อซึ่งคิวงานสงกรานต์สาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่ 13 คือวันนี้เลยเนาะวันที่ 13 เนี่ยอยู่บ้านไทยวิทยาคม ตำบลบ้านไทย อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทางบ้านสาวไอเอง วันที่ 14 นะคะ วัดบูรบ้านแวงน้อย ตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น วันที่ 15 บ้านหนองศาลา ตำบลเหล่าเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 16 บ้านปอพาด จังหวัดเมืองอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง วันที่ 17 โรงเรียนบ้านสว่างนะคะ 14 15 16 17 13 อยู่อุบล 14 อยู่ขอนแก่น 15 สารคามนะคะ 16 ร้อยเอ็ด 17 โรงเรียนบ้านสว่างเด้อพี่น้อง ผู้ใดใครใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนนะคะ พร้อมจะไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้นะคะ คือบอกเลยว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ม่วนอีหลีพี่น้อง อันนี้ขอรีวิวนะคะ ขอนอกเรื่องสักนิดนึง ขอรีวิวสาวน้อยลำเพลินโชว์สักนิดนึงค่ะ ซึ่งสาวไอมีโอกาสได้ไปชมสาวน้อยลำเพลินโชว์ล่าสุดเดือนที่แล้วที่ผ่านมานี่เอง คือบอกเลยนะว่า คือส่วนอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าชอบ เพราะสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเล่นเพลงที่เป็นเพลงกระแส เป็นเพลงที่สนุก เพลงจะเป็นเพลงเร็วที่ไม่ได้เร็วมาก แล้วก็มีเพลงช้ามาคั่นบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นเพลงสนุก เมดเล่ต่อเนื่อง โชว์อลัง ชุดปัง การเปลี่ยนชุดเข้าฉาก โอ้โห ทุกคนขาสวยมากจริงๆ คือชมคนที่เขาออกแบบชุด ออกแบบชุดออกมาสวยเข้ากับโชว์ทุกโชว์ ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็ว ศิลปินทุกคนบอกเลยว่าทั้งเสียงดีการแสดงเลิศ แต่ละคนเป็นเอกลักษณ์ ตลกก็สนุก คือแบบว่าสนุกทุกตอนทุกชั่วโมงตั้งแต่เข้าไปนั่งจนจบงาน คือสนุกมากทุกคนและราคาสาวน้อยลำเพลินโชว์บอกเลยว่าปีนี้ราคาเท่านี้นะ คิวก็ยังพอมีนะคะสำหรับท่านเจ้าภาพทั้งหลาย อยากได้สาวน้อยลำเพลินโชว์ไปร่วมงาน ราคาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน คือราคาน่ารัก และผลงานเนี่ยไม่ผิดหวัง ผลงานกับราคานี้บอกเลยว่า ผลงานเนี่ยมันเกินราคาจริงๆค่ะ ตอนนี้คิวงานยังว่างเจ้าภาพอยากได้ก็รีบจองเด้อ สาวไอการันตีเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ใครอยากจะเอาไปปิดวิกหรือยังไงก็บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ม่วนอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ และมาถึงเรื่องที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็คือบอสโจยมนินทร์นะคะ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง โพสต์เอาไว้แบบนี้ว่า มาแสดงหลายคิวไม่ขอรับค่าตัว ขอให้ปังๆนะอีหลาหนูน้อยเมืองร้อยเกิน ฮักแพงวรัญญาภรณ์ 17 กรกฎาคมนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์คายอ้อ พร้อมกับน้องฮักแพงเองก็ได้มาแชร์โพสต์นี้ของบอสโจ บอกว่าพ่อคือผู้ให้โอกาสหนู ขอให้หนังคายอ้อปังๆร้อยล้านพันล้านนะคะ 17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ทุกคนหลายๆคนทราบกันดีเนาะว่าน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์ครั้งยิ่งใหญ่วาระสำคัญของคนอีสานอย่างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ถึงแม้ว่าบทน้องจะไม่ได้มากมายอะไรก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอีกหนึ่งตัวละคร อีกหนึ่งตัวศิลปินที่เข้าไปร่วมการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ และสาวไอเพิ่งรู้นะคะว่าน้องเนี่ยไม่รับค่าตัวสำหรับคิวที่ไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ คือนะคะได้ใจ FC แฟนคลับได้ใจบอสโจมากๆ เพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะตอบแทนนะ จากดูแล้วนะน้องอยากจะตอบแทนผู้มีพระคุณอย่างบอสโจโยมานิน คืออะไรพอจะช่วยพ่อ พอจะ support ได้ก็ support เต็มที่ พ่อให้ทำอะไรก็ทำ อยากให้ช่วยเหลืออะไรก็เต็มที่อยู่กับพ่อ และตั้งใจทำงานทำหน้าที่บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นอย่างดี เนี่ยคือศิลปินที่น่ายกย่องเนี่ย น้องยังได้บอกไว้ด้วยนะเนี่ยว่าพ่อคือผู้ให้โอกาส นั่นคือเรื่องจริงนะคะ ก็คือถ้าวันนั้นบอสโจโยมานินไม่ให้โอกาสหนู มายืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ หนูก็คงไม่มี FC พ่อ FC แม่ที่รัก และก็สนับสนุนหนูเยอะแล้วก็มากขนาดนี้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ๆ เหตุการณ์ใด ๆ พ่อคนนี้ก็คอยออกมาปกป้องลูก ไม่ใช่แค่น้องฮักแพงนะ บอสโจโยมานินปกป้องศิลปินทุกคนในองค์กร และลูกๆทุกคนก็ซาบซึ้งในพระคุณของพ่อ ผู้สร้างผู้ให้ผู้บริหารที่นี่แหละให้โอกาสนะคะ ให้จุดยืนให้ที่ทำมาหากิน และก็คอยสนับสนุนผลักดันกันแบบนี้ค่ะ ชื่นชมทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้บริหารอย่างบอสโจโยมานินแล้วก็น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์และที่สำคัญนะคะ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อไม่อีกไม่กี่เดือนแล้วนะพี่น้องคะก็จะเข้าฉายแล้วเนาะวันที่ 17 กรกฎาคมพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ และก็มาลุ้นกันว่า น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ของเรานั้น จะรับบทอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้สาวไอมั่นใจนะว่าน้องก็เป็นอีกคนหนึ่งหรือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่มากความสามารถ ขนาดหน้าเวทีนะ ไม่ว่าจะเป็นรำร้องเต้น คือน้องทำได้หมด เรื่องการแสดง acting สาวไอก็มั่นใจว่าน้องไม่พลาดแน่นอน รอชมผลงานแค่นั้นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เนาะ ตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของหนูต่อไป มั่นใจเลยค่ะว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะเติบโตในสายอาชีพนี้ในสายหมอลำได้มากกว่านี้แน่นอน เพราะเราเห็นสีหน้าแววตาของน้องทุกครั้งที่น้องได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไรนั้นคือน้องดีใจแล้วก็ภูมิใจในการทำงานของน้องมากๆ เราก็เลยมั่นใจว่าน้องจะสร้างสรรค์ผลงานมาให้แฟนคลับแฟนหมอลำได้ชมกันอย่างเต็มที่แน่นอน ยังไงมือนี้พี่ไอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องฮักแพงเด้อสำหรับมือนี้ค่ะพี่น้องคะสาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ